สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ้แดงเบิดมือเด้อมื้อนี้ <coughs> ในสุดนี่ล่ะข้านเปลี่ยน <laughs> ลงหลายคลิปสามคลิปนี่ค่ะ หวยหลักจากกทมเนาะค่ะเนาะ หวยหลักจากกทมมันจะมีเป็นหลักเป็นหลักเป็นหลักว่าเลขหลายตัวกับแม่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหลัก แล้วก็มีตัว ไอ้ยืนอยู่สี่หลัก หกหลัก กับตัวยืนสี่หลักเฮาก็จับใส่จับใส่มันจะได้หลายตัวค่ะ อ่ามีอยู่ หกหลักนะคะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจ๊แดงจะอธิบายให้เข้าใจเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ท่านเบิ่งเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ในการเสี่ยงซื้อว่าเลขเฮามีบ่ถ้ามีในนี่มีสิทธิ์ถูกเนาะค่ะเนาะแล้วก็หวยตรงๆไม่ต้องกลับเนาะ ถ้าออกตรงๆเลยบ่ต้องกลับค่ะได้มาจากร้านอยู่กทมเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ส่งมาให้แม่ทุกงวดทุกงวดทุกงวดงวดนั้นเจ๊แดงลง เอามาลงอยู่ เนาะค่ะเอามาลงงวดหนึ่ง บัดนี้เอามาลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกว่ามันจะมาบ่ในหลักของแต่ละหลักเนี่ยเนาะ ครีมเฮาก็จัดโปรอยู่ที่ตอนนี้โปรโปรจัดโปรโต้ลมหนาวนะให้ท่านสวยใสใส่ปีใหม่ มี night cream มี day cream day cream night cream เนาะค่ะเนาะ ทากลางคืน ทาทับตอนเช้าก็ได้ค่ะท่านซื้อไปใหม่ๆทาทับกันเลยอยากสวยไวอยากสวยเร็วนี่ทากลางคืน กลางคืนแล้วก็มาทากลางวันก็ได้ค่ะสำหรับกลางวันเนาะ นี่ค่ะ เจ๊แดงก็ทาทุกมื้อทามาสองสองปีแล้วค่ะครบสองปีแล้วเนาะค่ะสตาฟเราได้ไว้อยู่ได้เนาะท่านจะบ่เห็นผลในระยะสั้นในระยะสั้นกระปุกนึงนี่ท่านจะรู้เลยว่าหน้าท่านใสขึ้นแล้วก็เต่งตึงขึ้น กระชับขึ้นริ้วรอยลึกๆลึกๆจังซี่ ลึกๆจังซี่มันก็สิ ค่อยตื้นขึ้นค่ะมันสิตื้นขึ้นริ้วรอยต่างๆก็จะดีขึ้นให้ทาขยันทาค่ะแล้วก็แคลเซียมก็จัดโปรเหมือนกันห้าร้อยบาทเนาะค่ะเก็บเงินปลายทางสินค้าเราเก็บเงินปลายทางทุกที่เนาะวิตามินซีกินแล้วสวยใส แล้วก็ภูมิต้านทาน ก็สองร้อยเก้าสิบเก้าค่ะอ๋อมีหลายอย่างโทรเข้ามาได้ที่ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดหรือศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า หก สาม แปด ห้า แปดนะคะ แอดไลน์เข้ามาหรือโทรเข้ามาได้ค่ะพนักงานเฮารับสายตลอดเนาะค่ะเนาะเอาไปเบิ่งเลขนำกันบัดนี้ คือหลายโตแต่เบิ่งแล้วมันน้อยเจ๊แดงก็ว่าอุ้ยคือหลายโตแล้วแท้เจ๊แดงเบิ่งแล้ว มันบ่ได้หลายเลยค่ะ เมื่อเราคัดสรรแล้วคัดสรรแบบนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม อ่ามันคือแดงๆให้คัดสรร แบบนี้ ท่านชอบหลักแปดนะคะ มันคือบ่เตี้ยแท้เนาะบ่ ท่านชอบแปด เลขสิมาตัวใด เลขสิมาแปดก็มีแปดหนึ่ง แปดหก แปดเก้า แปดแปด เลขจะมาเจ็ดก็มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ด เก้า เจ็ดศูนย์ เลขจะมาห้าก็มีห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเก้า ห้าศูนย์ เลขสิมาสี่ก็มีสี่หนึ่ง สี่หก สี่เก้า สี่ศูนย์ เลขจะมาสามก็มีสามหนึ่ง สามหก สามเก้า สามศูนย์ เลขสิมาสองก็มา สอง หนึ่ง สองหก สองเก้า งวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขจะมาสี่กับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เลขจะมาสี่กับหนึ่งนะคะ ถ้ามาสี่ ก็มีเด่นเด่นสุดก็คือสี่ศูนย์ J แดงวงไว้ให้เลย ตัวตัวที่จะเอาเนาะค่ะเนาะ ตัวที่จะตัดทิ้งอ่ะ J แดงบ่ตัดดอกให้ท่านผู้ชมตัดเอา หรือท่านมักตัวใดก็เอาโลดแต่ว่าความเป็นไปได้นี่ ตัวนี้เข้ากับหวยที่โด่งดังเนาะค่ะ เจ็ดหนึ่ง ถ้ามีเจ็ดก็มีแค่เจ็ดหนึ่ง ถ้ามีศูนย์ก็มีเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเนาะ ถ้ามีแปดก็มีแปดหนึ่งเดือนสกาว แปดศูนย์เดือนสกาว แปดเก้า J แดง เฮ้ย J แดงซื้อแปดเก้าไว้วันนี้ไหม ค่ะ สองสองนี่สองหนึ่งตรงกับหวยไม่มีที่มา สองนี่สิมาหลายเด้อตรงกับหวยบ่มีที่มา แล้วก็ สองหกตรงกับหวยกันของวัดภูจันหอม ตัวนี้ตรงกับหวยปู่ภูจันหอม ตัวนี้เป็นตัวกลับตรงๆเลยค่ะ เพิ่นบอกว่าตรงๆเลยเด้ นะ ตรงๆบ่ได้กลับเพิ่นบอกนะ ตัวนี้สี่ศูนย์นี่ตรงกับหลายท่าน สี่ศูนย์ศูนย์สี่ที่โด่งดัง สี่สองบ่มีเนาะค่ะ สองไม่มี ถ้าสองมา ถ้าศูนย์มาก็มี เอาถ้าศูนย์มา ท่านชอบตัวใด เก้าศูนย์บ่มีเด้ค่ะ มีแต่ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ก็ความเป็นไปได้ หวยมาข้างบนห้าเนาะ จะเป็นห้าศูนย์ข้างบน ห้าหนึ่ง เนี่ย มีแค่นี้ ผู้ใดมักตัวใดก็ว่องเอาเลยค่ะ ว่องเอาไปซื้อแค่นั้น แล้วก็ไม่ต้องกลับด้วย เนาะ ไม่ต้องกลับด้วย เดือนจะกาว ถ้าเพิ่นมักแปดหนึ่งเพิ่นกับแปดหนึ่ง นี่คือถ้าออกออกตรงๆไม่ต้องกลับเนาะค่ะเนาะ เจ็ดหนึ่งตรงๆห้าหนึ่งสี่หนึ่ง สี่หนึ่งตรงกับหวยอาจารย์ดี เจ็ดหนึ่งตรงกับหวยอาจารย์ดีที่ J แดงได้ซื้อไว้แล้ว สี่ศูนย์ก็ตรงกับหวยอาจารย์ดีที่ J แดงซื้อไว้แล้วเนาะ นี่ก็วิเคราะห์ง่ายๆเลยค่ะ สามนี้อ่อนกำลังก็จะมีสามศูนย์ เนาะค่ะ จะมีสามศูนย์ ตรงกับหวยปู่ธุดงค์ เพิ่นให้สามศูนย์ เจ๊บ่มักตัดออกไป สามหกตรงกับหลายเจ้าอยู่ค่ะสามหกแต่ J แดงบ่วงเพราะว่า J แดงบ่ได้ซื้อ นี่ตัวนี้ความเป็นไปได้สูงก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มีเก้าตัวที่ J แดงมักท่านมักตัวใดท่านก็วงเอาเลยค่ะแคปหน้าจอแล้วก็ไปวงเอาไปซื้อเอา ถ้ามีแปดก็มีแปดหนึ่งแปดหกแปดเก้าแต่ว่าหวยบ่มีเก้าเนาะเพิ่นบอกว่าเก้าข้างล่างมันจะมีแปดเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าสี่เก้าสามเก้าสองเก้าแต่ว่า เพิ่นบอกว่าเก้าเป็นหลักสิบเนาะห้าก็เป็นหลักสิบเพราะฉะนั้น ห้าหกบ่ ห้าเก้าบ่ แต่คนเล่นหวยต่ำกันหลายเนาะเล่นติดหนึ่งติดศูนย์ กันหลาย สองมีสองหนึ่งเลข เลขหวยไม่มีที่มา ซึ่งก็ไม่ถูกหลายงวดแล้วก็เชื่อไม่ได้แต่ก็ต้องซื้อไว้นิดหน่อยสองเก้ากระตรงกับ ตัวกลับที่เก้าสองสองเก้าเนาะค่ะที่ J แดงซื้อไว้ แต่ว่าตรงกับวัดป่าภูจันหอมก็สิมีสองหก มีเจ็ดหนึ่ง อันนี้ของเพิ่นเป็นหนึ่งห้าของเฮามันเป็นห้าหนึ่งตรงๆเนาะค่ะหนึ่งสี่ของเฮามันเป็นสี่หนึ่งค่ะ เนาะสี่ศูนย์ J แดงก็ซื้อไว้แล้วหวยอาจารย์ดีหนึ่งตัวสองตัว สามตัวเข้ากับหวยอาจารย์ดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อิหยัง J แดงก็จำบ่ค่อยได้ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งวิเคราะห์ไปนำกัน ความเป็นไปได้ความน่าจะมาเอามาเบิ่งเป็นหลักเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ นะคะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ค่ะ แปดหนึ่ง ถ้ามีแปดกับแปดหนึ่งแปดหกแปดเก้าแปดศูนย์ ถ้ามีเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ ถ้ามีห้ากับห้าหนึ่งห้าหกห้าเก้าห้าศูนย์ท่านเอาเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งบ่ให้ได้สิ่งซื้อทั้งเบิดเด้นี่คือหวยที่จะเข้าแล้วก็เข้าตรงๆนะ ท่านมักสองก็มีสองนี่ แต่ว่างวดนี้เลขเพิ่นมาสี่ มาสี่กับหนึ่ง ถ้ามาหนึ่งกับมาแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งท่านจะตัดตัวไหนทิ้ง J แดง สามหนึ่งแปดหนึ่งตัดทิ้งก็จะว่าหวยดับแปด แต่ว่าแปดห้าบ่มีเนาะแปดห้าบ่มีซึ่งหวยหวยลาวมันออกแปดห้าเนาะค่ะแปดสอง ห้าแปดเนาะ บ่ใกล้เคียงหรือมันสิออกมาใกล้เคียงกันนี่บ่ แปดหกแปดเก้า แปดเก้า เจ๊แดงก็ซื้อไปแล้ว ถ้ามาแปดกับแปดเก้า เปอร์เซ็นต์มันถึงหน่อย เจ๊แดงว่าต้องเป็นนี่ล่ะ เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง นี่ล่ะถ้าเป็นนะ ห้าหนึ่งนี่ล่ะ เนาะ อันนี้ก็หวยบ่มีที่มากับสองหนึ่ง สองเก้า ตรงกับหวยวัดป่าภูจันหอมก็สองหก ก็ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่งนะคะเนาะ เพิ่นให้เจ็ดสองห้ากับ หนึ่งห้ากับหนึ่งสี่นะ เอ้ยสองสี่ อ่ะท่านผู้ชม ก็รวยๆถูกหวยไปด้วยกัน อยากให้ท่านเอามาฝากท่านผู้ชมเนาะ มีตัวดีดีตัวเด็ดก็อยากเอามาฝากมาตอนได้เลขจากไสมาก็นำมาบอกมากล่าวท่านก็บ่ได้ไปหาทางใดเนาะเบิ่งแต่ละช่องไป หวยเขามาตัวใดมาตัวใดเบิ่งเบิ่งแล้วจนวิน ตัดสินใจเด้อค่ะเด้อ บ่ซื้อนี่เงินเฮาก็ยังคือเก่า เนาะ มีอยู่เงินพันหนึ่ง ฝากเขาไปงวดละพันละพันอย่ายามถูกสองสามพันมันก็ได้ดีใจ แต่ที่จริงเราซื้อหมดไปเยอะกว่านั้นแล้ว ซึ่งเราก็ตามทุนของเราคืนมาเจ๊แดงก็ซื้อตามทุน เคยซื้อก็ต้องซื้อ เคยลุ้นก็ต้องลุ้นเนาะค่ะ เอาไว้ลุ้น คนที่ไม่มีเงินก็คิดก่อน ค้ำก่อนเด้อค่ะเด้อ ซื้อบินค่าสอบก็บ่ถูกเดะยามมันสิบ่ถูกนั่นนะ ยามมันถูกซื้อตัวเดียวก็ถูกค่ะ ซื้อสัก ห้าตัวสิบตัว เนาะสิบในร้อยห้าในร้อยหนึ่งในร้อยนะ หนึ่งในร้อยถ้าท่านถูกก็ท่านก็ดวงดี สิดวงดีหรือดวงตกกัน หนึ่งในร้อยซื้อตัวเดียวเท่ากับหนึ่งในร้อยเปิด เจ๋งใช่ปะ เนาะ อาจารย์เพิ่นถึงให้หลายตัว เบิดนี่ซื้อเบิดนี่ก็บ่ถูกเดะลางเที่ยนั่นน่ะ เนาะ พิจารณาเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะเอาตามที่เราชอบเอาตามที่เราฝันเอาตามที่เรามักมันตรงกับท่านไหน จังจับเนาะค่ะจังเจ๊แดงเชื่อฝีมือครูบาอาจารย์แล้วหวยไม่มีที่มาก็เคยถือนำเพิ่นก็ต้องเชื่อต้องซื้อถือบ่ถือก็ต้องซื้อหวยอาจารย์ดีเคยถือนำเพิ่นเคยเลขเพิ่นเคยเข้าก็ต้องซื้อแต่ก่อนจะมอง จะมองคุณระยากับเซียน คุณระยาเป็นหลักเนาะ คุณกัลยางวดนี้เพิ่นก็ให้มาเลยเด้ หวยเพิ่นเข้าตั้งแต่ตัววิ่ง ก็เลยบ่นั่นงวดเข้างวดบ่เข้าบัดนี้ก็มาหวยเซียนหนองคายก็เบิ่งตัววิ่งไว้เป็นหลักค่ะ เพิ่นวิ่งหยังงวดนี้นะ ก็ไปเบิ่งเซียนหนองคายเนาะค่ะเนาะ กับแม่กัลยา กับคุณคุณยิ่งยงวิ่งสี่กับสาม เพิ่นให้เอาหกใส่บ่หกตัวเดียวบ่ หรือจั่งใดเจ๊แดงก็ลืมเดี๋ยวสิไปเบิ่งวิเคราะห์กัน รอแต่แม่สว่างนี่ล่ะค่ะยังบ่ทันมาเลยรอรอรอจนมื้อนี้วันที่สิบห้าแล้วยังบ่ได้เด้อค่ะ เจ๊แดงไม่ได้กักไม่ได้หวงนะคะเนาะ ถ้าได้มาก็รีบลงรีบบอกให้เลยจะหวงไว้ทำไม คนบ่มักก็บ่ซื้อคือเก่าเงินไม่ใช่ของเงินในกระเป๋าเราในมือเราเจ๊แดงบ่อักเอาดอกค่ะเจ้ามือเป็นร้อยๆคนอยู่ในมือเจ๊แดงนี่สิซื้อไสก็ได้เลขเขาเจ้าอั้นเจ๊แดงยังซื้อไว้เนาะ สิได้แพงได้เป็นจั่งใด เจ๊แดงมีที่ซื้ออยู่แล้วค่ะ ถ้าจะซื้อนะเว้นแต่สิบ่ซื้อเนาะค่ะเนาะ ก็อยากขอให้ท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ